กรณีเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนหลายคน และจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจับผู้ต้องหาได้ และในที่สุดคดีก็หมดอายุ แต่คำถามคือพรรคการเมืองใดล่ะที่จะเดือดร้อนมากจากเหตุการณ์นี้ เราเก็บข้อมูลนะครับเฉพาะคน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นค้นพบว่าคนส่วนใหญ่ครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพรรคเพื่อไทยครับจะเดือดร้อนมากที่สุด แต่ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับที่มองแตกต่าง กลุ่มคนเงินเดือน หกหมื่น บาทขึ้นไป เขาเชื่อว่าพรรคประชาชาติครับที่ได้รับผลกระทบทางลบมากกว่า เหตุการณ์ตากใบเนี่ยส่งผลต่อการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งหน้าของคุณไหม ไม่ค่อยส่งผลกระทบ ไม่ส่งผลกระทบเนี่ยมีอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลกระทบเนี่ยมี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าครึ่งๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยท่านสนับสนุนพรรคการเมืองใด คนจำนวนมากครับ ครึ่งหนึ่งเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ายังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้ ในขณะที่ แปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเป็นพรรคประชาชน สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกเป็นพรรคประชาชาตินะครับ แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเป็นพรรคประชาธิปัตย์ จากโพลที่ออกมานี้ครับ มันบ่งบอกอะไรครับว่าพรรคที่เดือดร้อนมากที่สุดครับ คือพรรคประชาชาติครับ เพราะพรรคประชาชาติเป็นพรรคร่วมรัฐบาล แล้วที่สำคัญคุมกระทรวงยุติธรรมด้วยครับ